บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ หนึ่ง ปี สอง วันให้อัตราดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นหุ้นกู้ระดับ บี บี บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับยื่นแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยออกและเสนอขายหุ้นกู้ด้อยด้อยสิทธิ์นะครับไม่มีประกันอายุ หนึ่ง ปี สอง วันให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนนะครับเปิดให้จองซื้อในระหว่างวันที่ สิบแปด นะครับ สิบเก้า ยี่สิบ เมษายน สองห้าหกหก แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชนเสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทด้อยประเภทด้อยสิทธิ์ไม่มีไม่มีหลักประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับหุ้นกู้ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกหก ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกเจ็ด มูลค่าตราไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาทราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาท เสนอขายไม่เกิน สี่แสนห้าหมื่น หน่วยคิดเป็นมูลค่ารวมทั้งสิ้นไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทหุ้นกู้อายุ หนึ่ง ปี สอง วันให้อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละสี่ ต่อปีชำระดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนตลอดอายุหุ้นกู้ เสนอขายให้กับผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหม่นะครับอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้หรือตราสารหนี้นี้คือ บี บี แนวโน้มอันดับเครดิตโดยบริษัทฟิตเรตติ้งประเทศไทยจำกัดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกหก ทั้งนี้ผู้ออกหุ้นกู้จะจ่ายให้มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของตราสารอย่างต่อเนื่องจนกว่าสิทธิ์เรียกร้องตามหุ้นกู้นี้จะระงับลง ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชนผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชนนายทะเบียนหุ้นกู้นะครับ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ระยะเวลาการเสนอขายหุ้นกู้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เมษายน สองห้าหกหก ในเวลาทำการของผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้นั่นเองนะครับ คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกประเภทนะครับผมได้ทิ้งลิงก์นะครับร่างหนังสือชี้ชวนทั้งหมดเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดร่างหนังสือชี้ชวนเหล่านั้นได้เลยนะครับแล้วก็ไปศึกษาหาข้อมูลถ้าสนใจก็ไปจองซื้อกันได้เลย ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก นะครับ เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก นะครับ ปิด เอส เอ็ม เอส นะครับ และเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคาร ปิดเว็บไซต์หลอกลวง หลอกลวงนะครับ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับ จำกัด หนึ่ง บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง หนึ่ง อุปกรณ์ต่อ หนึ่ง ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม สองห้าหกหก นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม เอส เอ็ม เอส อีเมล นะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มเริ่มแล้วมีนาคม สองห้าหกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน สองห้าหกหก ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมีนาคม หกหก ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับ ด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขา เปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับ ก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันมันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์หกหกเสร็จทุกแห่งมิถุนายนหกหกมันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับแล้วก็เช็คให้ดีก่อนโอนหนึ่งในอีกส่วนหนึ่งที่หลายท่านนะครับก็ เรียกว่าก่อนโอนปุ๊บแล้วไม่ได้ดูชื่อนามสกุลดีพอนะโอนไปให้ใครก็ไม่รู้แล้วก็ต้องมานั่ง แจ้งความเพื่อ ขอเงินคืน เสียเวลาเพราะนั้นก่อนโอนเงินไปบัญชีไหน ดูชื่อนามสกุลให้ดีแล้วก็กดจำนวน ออกจำนวนเงินนะครับให้ดีนะอย่าระวังด้วยการกรอกศูนย์เกินไปนะครับเพราะนั้นมีสติทุกครั้งก่อนกดโอนนะครับและสามเรื่องที่ต้องรู้กับพรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งมีผลบังคับใช้นะครับ หนึ่ง เมื่อถูกหลอกหรือมีเหตุสงสัยว่าตกเป็นเหยื่อให้รีบดำเนินการดังต่อไปนี้เช่นกรณีหลอกลวง call center หรือแอปแอปดูดเงินต่างๆนะครับ หนึ่ง แจ้งธนาคารทันทีผ่านเบอร์ศูนย์รับแจ้งเหตุฮอตไลน์หรือที่สาขาเพื่อให้ระงับเหตุชั่วคราว ช่วยตัดตอนเส้นทางทางการเงินได้นะครับ สอง แจ้งตำรวจอย่างรวดเร็วผ่านออนไลน์หรือท้องที่ใดก็ได้นะครับเพราะธนาคารระงับธุรกรรมชั่วคราวได้ไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงโดยตำรวจจะแจ้งให้ธนาคารทราบเพื่อระงับธุรกรรมต่อไปก็จะช่วย เรียกว่า ระงับอย่างทันท่วงทีก่อนที่มันจะโอนเงินไปบัญชีม้าสองม้าสามนะครับ สองนะครับโทษบัญชีม้าและซิมม้าหนักขึ้นแล้วนะแค่โฆษณาซื้อขายก็ผิดแล้วนะครับเพราะนั้นใครที่โดนหลอกเป็นเหยื่อไม่ว่าจะไปเปิดบัญชีหรือยอมให้คนอื่นใช้บัญชีเงินฝากบัตรหรือ e-wallet นะครับเป็นบัญชีม้าหรือให้คนอื่นใช้ยืมใช้ซิมโทรศัพท์เพื่อนำไปใช้ในการทำทุจริตหรือทำผิดกฎหมาย ต้องโทษหนักขึ้นนะครับจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ หรือใครโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อขายนะเป็นหน้าม้าซื้อขายบัญชีม้าหรือซิมโทรศัพท์จำคุก สองถึงห้า ปีและปรับตั้งแต่ สองแสน บาทถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเรียกว่าโทษหนักขึ้น สาม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันได้นะครับหน่วยงานสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อใช้ในการสืบสวนสอบสวนและป้องกันธนาคารนะครับแชร์ข้อมูลการทุจริตระหว่างกันโดยไม่ติด พี ดี พี เอ นะครับผลที่คาดว่าก็จะช่วยลดบัญชีม้าป้องกันและก็จำกัดความเสียหายได้ตำรวจ ดี เอส ไอ ปปง และหน่วยงานที่ได้รับอนุญาตนะครับตำรวจ ดี เอส ไอ ปปง ได้รับแจ้งข้อมูลทุจริตที่แลกเปลี่ยนกันได้นะครับช่วยเหลือให้รวดเร็วนะผลที่คาดว่าก็จะทำให้รวดเร็วขึ้นติดตามผู้ลงโทษ ผู้กระทำความผิดมาลงโทษได้ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์โทรคมนาคมนะครับเปิดเผยและแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันหรือเกี่ยวข้องกับหน่วยงานนะครับตำรวจ ดี เอส ไอ ปปง ช่วยลดจำนวนซิมม้านะครับซิมที่มิจฉาชีพเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะครับไปเปิดแล้วก็ใช้ในทางที่ผิดป้องกันมิจฉาชีพการ เข้าถึงประชาชนนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นมาตรการที่ดีอย่างยิ่งนะครับที่จะช่วยป้องกันนะ ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยและใครมีเรื่องราวอะไรต่างๆอยากจะให้แชร์นะครับยินดีเสมอมานะครับเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีหุ้นกู้ต่างๆนะครับผมจะนำมาเล่าให้ฟังนะครับทุกท่านจะได้ ทำความเข้าใจแล้วก็รู้ ทุกข่าวสารนะครับที่ ทุกข่าวสารทุกความเคลื่อนไหวแบบรวดเร็วที่สุดนะครับผมจะเล่าและออกคลิปทุกๆวันฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ